You're now listening to Cam Bam's Radio.
ที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้น
ฮัลโหลงับดีดีงับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนรู้หรือยัง สติกเกอร์ไลน์ YT มหาเทพอาชิ หนึ่งจุดศูนย์ วางขายแล้วนะ เป็นสติกเกอร์ไลน์ง่ายๆนะครับ ที่ทำจากตัวมาสคอตของผมเอง ใครที่อยากจะสนับสนุนผมก็ประมาณ ห้าสิบ coin หรือประมาณ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมไปกดและ support กันผมหน่อยละคุณ
เอาละครับก็งับดีๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาชิอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมอีกครั้งนะครับชีนะครับ ครับวันนี้เนี่ยก็เราจะอยู่กับการหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ผมบอกเลยว่า เม็ดส้มคนนี้นี่น่าจะเป็นอีกหลายๆคนผมน้อยว่าสำหรับส่วนตัวผมผมมองว่าน้อยคนที่จะได้เห็นในแต่ละคลิปเพราะ นอกจากช่องพี่มานูเอลแล้วก็ ช่อง ช่องที่ผมเห็นมาน่าจะมีสักสองสองถึงสามช่องที่แบบเห็นตัวละครตัวนี้นะ โอเคก็ เดี๋ยวผมกดเชิญเข้ามาเลยดีกว่าดูซิว่าเขาคือใครนะครับ ก็เลขห้องนะครับสองแปดหนึ่งหกแปดเจ็ดนั่นเองครับ
ฉันจะเรียกเม็ดส้มให้นายเอง
นี่นะครับผมนะแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ชื่อในเกม Q Solo Player นะครับ เออเคยเป็นอดีตแอทิตเม็ดส้มครับ ตอนนี้ตกมาอยู่อันดับที่แปดครับ แล้วแต่ตอนนี้ก็เม็ดส้มได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเม็ดม่วงนะครับผม
อืม
ก็ฝากตัวด้วยครับ
อืม อืมก็ประมาณนี้นะอันนี้ก็เคยเป็นแอทิกอันดับหนึ่งซีซั่นที่ไหนครับเนี่ย
ซีซั่นที่แล้วครับ เออเป็นซีซั่นที่ยี่สิบครับผม เป็นซีซั่นที่แล้วครับ
อืมแอทิกซีซั่นที่แล้วเลยนะครับอันดับหนึ่งตอนนี้ก็อันดับแปดอืมอันดับแปดนี่ก็ถือว่าหนึ่งอยู่ในหนึ่งในสิบก็ยังถือว่านับเป็นเม็ดส้มได้อยู่นะแต่ว่า ก็ อันนี้เขาไม่ไม่ไม่ติดนะไม่ติดนะโอเค ก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นเม็ดส้มอยู่นะ
ครับผม
ไปก็เดี๋ยวเราลุยกันคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็น NakrothTop70 นะครับ vs Astrid นั่นเองก็กติกาก็คือสามตัวจบนะครับ แต่ถ้าเกิดเกมมันมันมันเร็วเกินไปก็อาจจะขออีกเกมหนึ่งดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับกรณีที่ว่า
ครับผม
Nakroth เจอกับ Nakroth เดียวกันเนี่ยผมจะใช้ไปอีก rune หนึ่งที่ใช้เป็น rune เลือดนะแต่ว่าถ้าเจอแอทิกก็ น่าใช้เป็น rune damage ดีกว่าใช้ rune เลือดไปก็ไม่น่าชนะแอทิก
ครับผม
โอเค
มาครับ พร้อมแล้ว
มา
โอเค
โอเคก็ เดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งอาจจะถามเทคนิคนะว่าเทคนิคแอทิกนี่มีวิธีการเล่นยังไงบ้างครับ
เอ่อวิธีการเล่นเอ่อผมจะพยายามพูดให้มันกระชับมากสุดครับเพราะว่า
โอเคครับ
อีกอย่างผมก็ตื่นเต้นไป
อ่ะโอเคโอเค
ก็ในทางด้านของแอดของแอทิดเนี่ย คือ skill หนึ่งเนี่ยถ้าเราอยู่ในเอ่อ creep สามตัวเนี่ยถ้าเราฟาดแล้วโดน creep สามตัวมันจะทำการเก็บเก็บ stack ครับสูงสุดก็สามก็สาม stack ครับเพราะว่าถ้าเราได้สาม stack เนี้ยเนี่ยมันจะบวก เอ่อ damage จริงแล้วก็เจาะเกราะครับผมทำให้แอทิดตีแรงขึ้นครับ
อุ้ยโอ้โหไม่ทัน ก็ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ในส่วนของเอ่อของเอ่อเด็ก
อ่า
skill สองครับก็
อืม
เวลาเราแทงไปเนี่ย เวลาคุณโดนแทงนะครับก็จะ ทำการ เอ่อ slow slow ศัตรูประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็จะเพิ่มเกราะให้เราด้วยครับ ก็ถือว่าข้อดีเลยครับเพราะว่า มันก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้แอร์ทีแบบอยู่รอดได้นานเพราะว่ามีเกราะครับ ส่วนทางด้านของ
อืม
ulti เนี่ยก็เวลาเรากดฟาดไปเนี่ยจะทำการดูดเลือดครับซึ่ง ulti เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นข้อเสียของแอร์ทีเลยครับเพราะว่า มันค่อนข้างชาร์จนานครับชาร์จในที่นี้หมายถึงตอนมันง้างเนี่ยมันจะง้างประมาณ หนึ่งจุดห้า วิซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่นานมากเพราะว่าตอนตอนมันง้างเนี่ยมันจะเดินช้าด้วยและก็ ศัตรูมีสิทธิ์หลบ เออหลบอันหลบ ulti ของผมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับถ้า ถ้าเออ ตัวที่ถูกฟาดไปมี skill หลบน้อยนะแต่ถ้าเป็นนาคอสผมว่าอันนี้น่าจะหลบได้
อืม
บ่อยแน่นอน
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการเล่น แอทริก นะครับส่วนรูมไอเทมประจำแผนก็น่าใช้แบบแอทริกปกตินะถ้าผมใช้นี่จะใช้เป็นจอกร้อยแบบ
ครับผมผมตอนนี้ก็ใช้เป็นจอบก่อร้อยครับ
ใช่นะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็
ผม
อันนี้ก็เล่นในแรงก็ใช้จอกร้อยนะถ้าเล่นในแข่งก็อาจจะมีห้อยคลีหรือห้อยถึกนิดนึงมาก็อันนี้ก็แล้วแต่นะ มันก็ไม่เหมือนกันนะ
ครับผม
อืมผมก็จะพยายามเล่นในมือถือนะ
ครับอันนี้
โอ้โห
ว้าว ว้าวเริ่มงานงอกแล้ว
โอ้ยโอ้โห
อุ้ย โอเค ครับผม
โอ้โห
ไอรอนบอดี้นี่วะ จังหวะนี้
เฮ้ยอาจจะโดนปะเนี่ย
อือ
อุ้ย
ตามตาม
โดนโดนนะเนี่ยเอ้ยคิว
ตาม เอ้ย ก็เกิดอันที่สองมาแล้วเหรอเนี่ย โอเค
อุ้ย
อืม คือเขียวมามาด้วย โอ้โหมุมนี้ เสียเปรียบจริงจังหวะนี้โอ้โหเคียวจังหวะต้องได้แล้วอืมโอเคเรียบร้อยครับ
โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเลยสับล็อกชิวไม่ทัน เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับจังหวะนี้ผม
น่าจบจบได้เลยครับ
เออผมจบได้ใช่ไหม
อันนี้ก็จบได้แล้วครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคนะครับ
ด้วยนะครับคุณอา
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับและมีช่องทางไปติดตามคิวได้ที่ไหนบ้างครับผม
อาชีครับผม ขอบขอบคุณมาก อ๋อช่องทางการติดตามตอนนี้นะครับมี เอ่อช่อง YouTube นะครับตอนนี้เพิ่งทำมาไม่กี่วันก่อนครับชื่อช่องชื่อว่า Q Solo Player นะครับก็ฝากไปติดตามได้นะครับตอนนี้มีลงไปสองคลิปแล้ว
โอเคครับ
ก็ เออตอนนี้คนดูค่อนข้างน้อยเลยก็ฝากติดยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมขอบ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมแปะให้ในคลิปนั่นเองนะครับคิวนะครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับผม
แล้วก็ขอบคุณ ชีด้วยครับครับผม
ほら Catch you catch you catch me catch me 待ってこっちを向いて好きだと言って So nice to meet you good to see you きっと私の想いあなたのハートに飛んで飛んで飛んでゆけ。迷わない。